สวัสดีครับ ผมเซลล์หน้ามิตซูโปรแรงครับ พบกับเซลล์หน้ามิตซูโปรแรงก็มี ตัวรถยนต์มิตซูบิชิไททันแต่งสวยๆ เท่ๆครับ ลองมาดูครับ มาดู All New Triton ตัวใหม่ ผม ในการแต่งนะครับ ลองดูครับ เป็นแนวว่าลูกค้าจะแต่งยังไง แต่งแบบนี้ครับ เชิญครับ ถ้าลูกค้าชอบรถยนต์ All New Triton สีขาวนะครับ ควร ใส่สกูปเปอร์ครับ ใส่แล้วมันดูสวยเท่ทันสมัยมากครับ และที่สำคัญ มีการ wrap แบบนี้ก็เลยครับ เป็นตรามิตซูบิชิสีแดงแบบนี้ครับ ดูแล้วสวย เป็นมันเห็นชัดครับเวลาใครเห็นขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ และตัว คิ้วตัวซีนะครับไป นะครับ wrap เป็นสีดำเงานะครับ และตัวสเกิร์ตหน้าครับนี่ครับ ตัวสเกิร์ตหน้าแต่งเป็นของวิกเตอร์นะครับ สวยงามครับมันดูสวยงามมากครับ มีหูแดงห้อยท้ายด้วยนะครับ และไปดูด้านข้างกันครับลูกค้า ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัว ซุ้มล้อของวิกเตอร์นะครับ สวยงามครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ มันก็จะเป็นดำดำอย่างเงี้ยครับดำดำเงานะครับ ส่วน ไม่รู้จะแต่งล้อแม็กลายไหน อันนี้แต่งเป็น สไตล์ล้อแม็กลายนี้ครับ เป็นแนวออฟโรดครับ ค่อนข้างสวยงามครับ สีแดง นะครับ ของ ลายนี้ครับ ลูกค้าเผื่อชอบนะครับ ต่อไปครับ ส่วนสติกเกอร์ลายนะครับ สติกเกอร์ลายก็มีให้เลือก อันนี้เป็นลายแบบเป็นแนวครับ ถ้าเกิดลูกค้าชอบแนวนี้ก็สามารถแจ้งได้ครับ กันสาดครับ แล้วก็ตัว ราวหลังคานะครับ เบ้าล้อมือจับนะครับ เป็นของไททันนะครับ แล้วก็ตัว แผงประตูครับนี่ครับ ติดให้นะครับของวิกเตอร์นะครับ แล้วก็ ส่วนด้านหลังเวลากระบะไลเนอร์ก็ใส่ปกตินะครับ อันนี้ง่ายๆครับ เป็นแบบนี้เลย ส่วน All New Triton ตัวนี้นะครับ ลูกค้า ภายในก็แบบนี้ครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ค่อนข้างที่โอเคครับ มีจอให้ด้วย มี Max Cool นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ใหม่แล้วนะครับ อย่างนี้เลยครับ นะครับแอร์แบ็กคู่หน้า2ลูกครับ ค่อนข้างทันสมัยนั่งสบายครับ นี่ครับ มีรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูแว็บหนึ่งก็ได้ครับลูกค้าเนี่ยผมเปิดให้ดูนิดนึงจอเป็นจอแบบนี้ครับ มีโหมด Max Cool แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ทันใจครับเวลาลูกค้าเปิด เครื่องยนต์มิตซูขึ้นมานะครับ สามารถเย็นฉ่ำได้ทันใจครับ จอหน้า 9 นิ้วนะครับ เครื่องยนต์ก็เงียบขึ้นกว่าเดิมครับ น่าใช้งานมากครับ พวงมาลัยก็น่าจับกระชับมือยิ่งขึ้นครับ เรามาดูเบาะหลังกันครับลูกค้า ส่วนเบาะหลังก็ขึ้นง่ายครับ มีตัวจับตรงนี้ครับ ค่อยๆขึ้นมาครับลูกค้า เบาะหลังลูกค้านั่งสบายครับ ตัว headroom ไม่ติดหัวครับใช้ได้เลย นั่งสบายครับลูกค้า นี่มีระบบ touch นะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ค่อนข้างสบายครับสำหรับลูกค้าที่เป็นสาวกมิตซูบิชิไททันน่าซื้อใช้มากครับ เรามาดูแคมเปญของเซลล์น้ำมิตซูโปรแรงครับว่าน้ำหน้าครับ เป็นไงบ้างครับ ลูกค้าที่เห็นคลิปเซลล์หน้ามิตซูโปรแรงถ้าไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหนก็แต่งแบบนี้ครับเป็น guideline เฉยๆนะครับถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเซลล์หน้ามิตซูโปรแรงได้ครับเบอร์โทร 0886214289 ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ 0886214289 นะครับทักไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับหลังไมค์นะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับลูกค้าขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ